สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางก็จะพาพี่ๆมาอัปเดตบักม่วงกันเนาะค่ะ ปีนี้ฟางยังบ่ทันได้อัปเดตบักม่วงให้เบิ่งเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวฟางจะพาไปอัปเดตบักม่วงค่ะ ว่าตอนนี้ฟางมีบักม่วงหยังกินบ้างเนาะค่ะ เห็นเนาะค่ะที่ฟางถืออยู่ ฟางก็กินไปหลายแล้วค่ะบ่ได้มาอัปเดตให้พี่ๆเบิ่ง เดี๋ยวรอบนี้เรามาเบิ่งกันเนาะค่ะ นี่ต้นแรกที่จะให้พี่ๆได้เบิ่งกันเนาะค่ะ นี่ก็คือที่ฟางคาดการณ์ว่าเป็นบักม่วงแรดนะคะ ที่ซื้อเพิ่นมาเพิ่นก็บอกว่าเป็นบักม่วงแรด แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะม่วงแรดอีหลีหรือเปล่านะคะ ตอนที่มันเป็นดอกฟางดีใจมากมันติดเต็มต้น แต่ว่าสรุปแล้วมันเหลือให้ฟางแค่ลูกเดียวเท่านั้นค่ะ นี่ก็คือลูกเดียวเท่านั้นค่ะ ที่เหลือไว้ให้ฟางได้ซิมเบิ่งนะคะ ว่าฟางจะโดนตั๋วหรือเปล่า เดี๋ยวให้มันแก่กว่านี้จักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปกินค่ะ เหลือลูกเดียว มีพี่ๆบอกว่าต้นน้อยขนาดนี้บ่จำเป็นต้องไว้ลูกไว้เนาะค่ะ ให้ต้นเขาใหญ่ก่อนจั่งค่อยเก็บลูกไว้นะคะ แต่ว่าตามหลักของฟางก็คือฟางอยากรู้ค่ะว่าฟางโดนตั๋วหรือเปล่า ถ้าฟางโดนตั๋วบ่แม่นบักม่วงแรดฟางก็ต้องไปซื้อบักม่วงแรดมาปลูกนะคะ เพราะว่าฟางเป็นคนที่ชอบกินบักม่วงแรดค่ะ ค่ะต้นที่สองนี่ก็จะเป็นซื้อมาพร้อมกันค่ะ แต่ต้นนี้ใหญ่กว่านะคะ ตอนซื้อกับต้นขนาดเท่ากันค่ะ ต้นนี้เติบโตดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรบ้านลาดนะคะ ซื้อพันธุ์มาม่วงเพชรบ้านลาดค่ะ เนื้อบักม่วงจะหวานค่ะ ตอนที่เขายังบ่ทันได้แก่แม่นบ่คะ มันจะบ่ส้มค่ะ มันจะออกหวานหวานบ่มันนะคะ แต่เป็นหวาน หวานอมเปรี้ยวค่ะ นี่เลย เพชรบ้านลาดค่ะ ฟางเอาไปกินหลายลูกแล้ว เหลือสองลูกไว้เก็บไว้นี่ค่ะ ไปค่ะ เรามาต้นต่อไปกันนะคะ ก็คืออิหยังคะ พี่พอรู้บ่ค่ะ ต้นนี้ดกตลอดเลย ปลูกมาจะสองปีแล้วค่ะ มหาชนกนะคะ มหาชนกนี่แนะนำว่าให้กิน อืม หนอนที่เจาะแล้ว แมงเจาะไปแล้วค่ะ โอ้ บ่ได้เอาถุงมาห่อนะคะ มหาชนกแนะนำว่าให้กินสุกเท่านั้นนะคะ กินดิบเนื้อจะหยาบค่ะ แล้วก็จะเปรี้ยว บ่ค่อยแซ่บค่ะ แต่กินสุกจะหอมหวานค่ะ นี่ พอเลยจะเก็บไว้กินสุก หลายลูกอยู่นะคะ เลยนี่เลย ฟางจะคงจะต้องเอาถุงมาห่อละค่ะ แล้วแมงจะเจาะลูกเขาเนาะค่ะ ตอนเรารอกินสุกเดี๋ยวเนื้อจะเน่าซะก่อน เห็นบ่ค่ะ มหาชนกค่ะ นี่เลย ถัดกันนี่ล่ะค่ะจากมหาชนกค่ะ เห็นพุ่มหรือยังคะ นี่ค่ะ พี่ว่าเป็นบักม่วงหยังคะ อันนี้ก็คือสามฤดูนะคะ นี่เลยเป็น บักม่วงสามฤดูค่ะ จะออกเป็นพุ่ม จะมีอยู่ประมาณสองสามพุ่มนี่แหละค่ะ เท่าที่ฟางเห็นนะคะ อันนี้ก็ ถามว่าแซ่บบ่ ฟางก็บ่ค่อยมักค่ะ เนื้อมันจะหยาบแข็งไปสักนิดนึงนะคะ แต่กินสุกอาจจะแซ่บค่ะ แต่ว่าถ้าเราบ่มีบักม่วงเลยขัดสนอีหลีบักม่วงนี่มันออก ตลอดทั้งปีนะคะเราก็จะได้ ไอ้ทดแทนที่เราบ่มีบักม่วงกิน ก็ดีกว่าบ่มีกินนะคะ แต่ถามว่าถ้าให้ ถ้ามีบักม่วงแรดบักม่วงเขียวเสวยบักม่วง อย่างอื่นก็เลือกกินบักม่วงอย่างอื่นมากกว่าที่จะมากินสามฤดูค่ะ นี่ก็จะมีสามพุ่มอยู่ประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นต่อไปกันมาค่ะ มาต้นหน้าสวนนะคะ หน้าบ้าน อันนี้จะพี่ๆจะบ่ค่อยเห็นลูกแล้วนะคะ โดนเก็บกินไปหลายค่ะ แล้วก็โลนไปหลายเหมือนกันนะคะ จ๊ะเอ อยู่นี่ไงคะ อันนี้จะเป็นฟ้าลั่นนะคะ ฟ้าลั่นสมซื้อมาค่ะ ฟางเอาไปกินหลายลูกแล้ว ถ้าเวลาแกจะจ้าจังน้อยจะหวานอร่อยมากเลยค่ะ มันๆหวานๆนะคะ ปอกไปก็คือลูกแตกโพะเลย นี่ค่ะ มีแอบเชียงไว้นี่นิดหน่อย อู้ลูกนี่แก่มากเลยเด้อค่ะ เอ้ยมีแอบเชียงไว้นี่เหลือแค่บ่จักลูกละค่ะ ปืนหมดละค่ะ เหลือประมาณสามลูกเท่าที่เห็นนี่ละค่ะ เหลือค่ะหมดแล้ว นะคะฟ้าลั่นค่ะ ฟ้าลั่นนี่จะเพิ่งจะเป็นลูกปีนี้ปีที่สองนะคะ ปลูกมาจะสามปีแล้วค่ะ ต้นขนาดนี้เลย และถัดกันมาข้างๆกันนี้ อันนี้เพิ่งจะออกลูกปีแรกค่ะ ปลูกมาสามปีเหมือนกันค่ะ ต้นใหญ่มากเลยอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ ตอนแรกคาดการณ์ว่าจะเป็นเขียวเสวยนะคะ แต่ว่าที่ไหนได้บ่แม่นค่ะ แต่ว่าก็ดีค่ะ ฟางยังบ่ทันได้มีพันธุ์นี้เลย ฟางซิมแล้วนะคะให้พี่ๆเบิ่ง แต่ว่าลูกบ่ดกค่ะ ตอนเป็นดอกก็บ่ค่อยหลาย แต่ว่าก็ยังโอเค ฟางได้รู้ว่าเป็นพันธุ์หยังนะคะ น้ำดอกไม้ค่ะ เป็นน้ำดอกไม้นะคะ นี่เห็นบ่คะ ลูกใหญ่อยู่นะคะ น้ำดอกไม้เปรี้ยวสะใจมาก เปรี้ยวแบบ สะใจสุดๆ ถ้าสุกก็หอมหวานเลย นี่ค่ะ มีลูกหนึ่งเผยผ่านไปผ่านมาจะรักเด็ดบ่บุ <laughs> แล้วอยู่บนต้นนู้นอีกค่ะ อยู่สูงๆจักหน่อย นี่นะคะ จากน้ำดอกไม้เมื่อกี้จะเห็นกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมเขียวใหญ่นะคะ อันนี้เขามาอัปเดตบักม่วงแค่ทางผ่านค่ะ ไปต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้ฟางยังบ่ทันได้รู้เลยนะคะว่ามันเป็นพันธุ์อิหยัง แต่ว่าเหมือนจะคล้ายๆสามฤดูเลยค่ะ นะคะ มันเป็นพุ่มแบบนี้ แล้วก็ยังบ่ทันได้ซิมเบิ่งด้วยว่าเป็นบักม่วงหยังนะคะ ช่วงนี้บักม่วงเยอะกินบ่ทันค่ะ กินบ่หวาดบ่ไหวก็เลยบ่ทันได้ซิมทั้งหมดนะคะ แต่ว่ารอ รอให้แก่หรือว่าให้สุกอาจจะรู้จริงๆว่าเป็นพันธุ์หยังนะคะ ตอนนี้ถ้าให้ฟาง อันนี้ไว้ฟางก็คาดการณ์ว่าถ้าบ่อกร่องก็สามฤดูนะคะ ที่คิดคิดว่านะคะ เพราะมีกลิ่นมันก็บ่ มันบ่เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย <laughs> นี่ล่ะค่ะ รอลุ้นกันค่ะ มีหลายพุ่มอยู่เด้อค่ะ นู่นเห็นบ่คะ นู่นพุ่มนู่นอีกอาจจะไปบ่ได้นะคะ ค่ะ มีไปเดี๋ยวมันจะตกค่ะ นี่แล้วก็มีอยู่พุ่มนี้อีกค่ะ นี่จะมีอยู่สองลูกมั้ง นะคะ นี่เลย บักม่วงปีนี้ค่ะ ใครจะมากินบักม่วงซอยฟางก็มาเด้อ นี่ค่ะ เห็นบ่ฟางพาอัปเดตบักม่วงในบ้านสวนฟางแล้วเนาะค่ะ จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ ส่ำนี้ แล้วก็บักม่วงทุ่งนาพี่ๆอาจจะเห็นในคลิปที่แล้วที่ฟางพาไปเก็บแล้ว พาเฮ็ดบักม่วงหนึบหนับแล้วเนาะค่ะ ก็จะมีบักม่วงบ่ายโบกับบักม่วงเกษม หรือบักม่วงแก้วบ้านเนาะค่ะ บ่แม่นแก้วขมิ้นนะคะ แก้วบ้านที่เพิ่นเอิ้นประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่เลยฟางก็มาอัปเดตบักม่วงประมาณนี้ให้พี่ๆได้รับชมกันเบิ่งนะคะ ว่าในสวนตอนนี้ฟางมีบักม่วงหยังไว้ให้ฟางกินบ้างนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนสวนตรงนู้นก็จะเขียวเสวยปีนี้มันลูกหลอมแหลมค่ะ บ่งามเลยสักนิดเดียว เป็นแบบลูกบ่งามเลย แล้วก็บักม่วงที่ถ้าจะเขียวเสวยมาที่ฟางยังบ่ทันได้รู้ว่าพันธุ์หยัง แต่ว่ากลิ่นมันออกจะเป็นเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้ผสมกันนะคะ แต่ว่าก็บ่รู้เลย หลักๆว่าเป็นพันธุ์หยัง แล้วก็บ่มีหน่วยค่ะ เก็บต้นเก็บกินไปหมดแล้ว ก็เลยบ่ได้อัปเดตตรงนู้นนะคะ อัปเดตเฉพาะบ้านสวนนี่ประมาณนี้ค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้นะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ